เหตุการณ์ที่ผมได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้ เป็นเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ซึ่งกำลังอาศัยอยู่กับลูกน้อยทั้งแปดคน ภายในบ้านที่ตั้งอยู่ในเมืองที่มีชื่อว่า muskogee ของรัฐโอคลาโฮมา ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าว มีผู้เสียชีวิตรวมกันแล้วทั้งสิ้นมากถึงหกคนด้วยกัน ทว่าในจำนวนห้าคนนั้น คือพวกเด็กๆที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งขวบไปจนถึงเก้าขวบ และเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคดีนี้จะเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้นกันแน่ ผมขอเชิญผู้ชมทุกท่าน เดินทางไปหาคำตอบของเรื่องราวนี้พร้อมกันได้เลยครับ muskogee เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐโอคลาโฮมา ณ ที่แห่งนั้นมีประชากรอาศัยอยู่ราวๆ สามหมื่นเจ็ดพัน คน จากการสำรวจสำมะโนครัวประชากรเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ลักษณะการใช้ชีวิตหรือการเป็นอยู่ของผู้คนที่กำลังอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างเงียบสงบ และไม่ค่อยมีเหตุการณ์วุ่นวายมากนัก บ้านแต่ละหลังของผู้คนส่วนใหญ่นั้น ถูกสร้างอยู่ห่างจากกันออกไปอยู่พอสมควร และเนื่องจากสถานที่แห่งนี้มันเป็นพื้นที่ชนบทที่ค่อนข้างจะห่างไกลกับความเจริญ มันจึงทำให้เมือง muskogee ไม่ค่อยจะมีเรื่องเลวร้ายมากนัก ผู้คนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็มักจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ทว่าอยู่มาวันหนึ่งในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันนั้น จู่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับสายโทรศัพท์จากชายปริศนาคนหนึ่ง ที่โทรเข้ามาแจ้งว่าเวลานี้เขาต้องการให้รีบส่งรถฉุกเฉินมายังบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเมือง muskogee ซึ่งหลังจากที่พูดจบ เขาก็ได้รีบส่งสายโทรศัพท์ไปให้กับหญิงสาวอีกคน ซึ่งเธอนั้นได้แจ้งแก่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ปลายสายว่า เวลานี้เธอกำลังได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิง เช่นเดียวกันกับพวกลูกๆของเธอ และผู้ที่เป็นคนก่อเหตุทำร้ายเธอกับลูกๆนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะเขาก็คือชายที่เป็นคนกดโทรเข้าไปแจ้งความนั่นเอง ซึ่งในทันทีที่ได้รู้เรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ที่กำลังพูดสาย จู่ๆเธอก็รู้สึกเหมือนกับว่า บรรยากาศรอบข้างมันเย็นเยือกขึ้นมาในทันที ตลอดชีวิตของการทำงานรับแจ้งเหตุด่วนฉุกเฉิน จะมีสักกี่คนที่ได้บังเอิญเจอกับเหตุการณ์แบบที่เธอกำลังรับมืออยู่ในตอนนี้ เมื่อคิดได้เช่นนั้น เจ้าหน้าที่คนนี้จึงพยายามที่จะตั้งสติ และสอบถามแก่หญิงสาวที่อยู่ปลายสาย ว่าคุณพอจะรู้จักกับคนร้ายคนนี้ใช่หรือไม่ แต่ทว่าเวลานั้นหญิงสาวไม่กล้าที่จะบอกความจริง ว่าตัวตนที่แท้จริงของคนร้ายคนนี้คือใครกันแน่ และเธอก็มีอาการหวาดกลัวเป็นอย่างมาก คนร้ายบังคับให้เธอเปิดสปีกเกอร์โฟนเอาไว้ ในระหว่างการสนทนากับเจ้าหน้าที่ ซึ่งจากน้ำเสียงของเธอที่ปรากฏออกมานั้น เห็นได้ชัดว่าเวลานี้ เธอแทบจะประคับประคองสติของตัวเองไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เจ้าหน้าที่จึงได้ส่งสัญญาณที่อยู่ของหญิงสาวไปให้แก่หน่วยปฏิบัติการ เพื่อให้รีบเข้าทำการช่วยเหลือเธอกับลูกๆโดยเร็วที่สุด และในระหว่างที่กำลังรอให้ชุดปฏิบัติการไปถึงยังที่หมาย เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะพูดดึงสติของเหยื่อ โดยการบอกให้เธอนั้นอดทนและเข้มแข็งเอาไว้ เพราะเวลานี้หน่วยช่วยเหลือกำลังเร่งเดินทางไปที่นั่นโดยเร็วที่สุด ซึ่งจากสถานการณ์ทั้งหมดที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ พูดได้ว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางเลวร้ายอย่างถึงที่สุด และบทของการสนทนาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ก็ได้ถูกเก็บบันทึกเอาไว้ ซึ่งในวันนี้ผมมีเทปบันทึกเสียงจากบทสนทนาในบางช่วงบางตอนที่มันเกิดขึ้น ถ้าอย่างไงท่านผู้ชมก็ลองไปรับฟังกันดูนะครับ
Hey, I uh, need the ambulance.
I need an ambulance. I've been shot. Kids have been shot.
They're coming as fast as they can, okay? Is the assailant still, still nearby? Can you hear me? Is the attacker still nearby?
Yes.
Um, who? What's the name of the person that did this to you?
I can't say.
Is that is the person still there with you?
Yeah, I'm here.
Mm.
They're coming, okay? The officers are gonna take care of you, okay?
ไม่นานหลังจากที่โทรขอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่หน่วยจู่โจมนับสิบนาย ก็ได้เข้าทำการปิดล้อมบ้านหลังที่เกิดเหตุ พร้อมกับตะโกนบอกให้คนร้ายรีบวางอาวุธ และยอมออกมามอบตัวแต่โดยดี แต่ทว่าในทันทีที่รู้ว่าตนเองกำลังจะถูกจับกุม คนร้ายได้เดินออกมานอกตัวบ้านด้วยท่าทีที่นิ่งเฉย ก่อนที่เขาจะกวาดสายตามองตรงมายังทีมเจ้าหน้าที่หน่วยสวาทที่ในเวลานี้กำลังจับปืนอยู่ในมือและพร้อมที่จะลั่นไกปลิดชีวิตของเขาได้ทุกเมื่อทว่าในทันทีที่สบโอกาส คนร้ายก็ได้ออกวิ่งหนีเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ทันจะได้ตั้งตัว เจ้าหน้าที่ได้ลั่นไกส่งลูกกระสุนไปที่ตัวของคนร้าย แต่ก็ดันพลาด ทำให้หลังจากนั้น เกิดการไล่ล่ากันอย่างเอาเป็นเอาตาย ตรงนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูภาพจากกล้องที่ติดอยู่บนหน้าอกของเจ้าหน้าที่นายหนึ่ง ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนั้น ซึ่งจากภาพและเสียงที่ถูกบันทึกเอาไว้ มันทำให้เราสามารถรับรู้ได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่เกิดขึ้น จากการไล่ล่าชายขาดสติ ที่เวลานี้ในมือของเขากำลังถือปืนอยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ถ้าอย่างไงก็ลองไปรับชมกันดูนะครับ
Fuck. Watch your left. Get this car.
Show your hands!
Contact north side. No. Show us your hands!
He's right here. He's behind that tree over here. Walk this way with your hands up!
Out of Pleasant Valley.
Do not lower your hands! Okay.
We're good. We can open here.
Who's got? Fuck,
<laughs>
การไล่ล่าที่เกิดขึ้นกินระยะเวลาเพียงแค่ไม่นาน ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวคนร้ายและควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้แล้ว ก็ปรากฏว่าชายผู้ที่เป็นคนลงมือก่อเหตุสังหารหมู่ในครั้งนี้ เขามีชื่อจริงว่าจารอนเดจอนพริเจียน ชายวัย ยี่สิบห้า ปีที่เป็นคนกดโทรแจ้งความ ส่วนหญิงสาวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เธอมีชื่อจริงว่าบริตนีย์แอนเดอร์สัน วัย ยี่สิบเจ็ด ปี และบริตนีย์เป็นแม่ของลูกๆทั้ง แปด คนที่อยู่ภายในบ้าน ในตอนที่เจ้าหน้าที่ได้เดินเข้าไปภายในตัวบ้าน เพื่อที่จะทำการช่วยเหลือชีวิตของบริตนีย์ ภาพแรกที่พวกเขาได้เข้าไปเจอนั้น มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมาก เพราะว่าภายในตัวบ้านนั้น มีถึงเจ็ดร่างที่กำลังนอนจมกองเลือด และในจำนวนทั้งหมดนี้ ห้าคนคือพวกลูกๆของบริตนีย์ที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งขวบไปจนถึงเก้าขวบ ส่วนผู้ใหญ่อีกสองคน หนึ่งในนั้นก็คือบริตนีย์ ส่วนอีกคนหนึ่ง เขาคือชายวัย ยี่สิบสี่ ปีที่มีชื่อจริงว่าจาวาเลียนลี และเขาคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของจารอน ชายผู้ที่เป็นคนลงมือก่อเหตุ ในตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพได้เดินทางมาถึง พวกเขาพบว่าพวกเด็กๆทั้งสี่คนรวมถึงน้องชายของผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งคนนั้น ไม่มีชีพจรหลงเหลืออีกต่อไป มีเพียงแค่บริตนีย์กับลูกน้อยของเธอคนหนึ่งเท่านั้น ที่ถูกเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ เนื่องจากว่าทั้งสองได้รับบาดเจ็บสาหัส เลยต้องส่งตัวเข้ารับการรักษาโดยด่วน ภายในตัวบ้านยังมีพวกเด็กๆอีกสามคนที่เป็นผู้รอดชีวิต และไม่ได้รับอันตรายใดๆจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งพวกเด็กๆทั้งหมดนั้นเป็นลูกของบริตนีย์ หลังจากที่เหตุการณ์สงบลง เด็กทั้งสามได้ถูกส่งไปดูแลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนจะถูกส่งคืนไปให้ตากับยาย และหลังจากที่บริตนีย์และลูกน้อยของเธอมาถึงโรงพยาบาล ในเวลาต่อมาก็ได้มีข่าวออกมาว่า แพทย์ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตของเด็กเอาไว้ได้ ลูกของบริตนีย์ได้จากโลกนี้ไปอย่างน่าสงสาร ส่วนตัวของเธอนั้น เวลานี้ก็ยังคงอยู่ในอาการโคม่า จากบาดแผลที่ถูกยิงเข้าไปที่ศีรษะ ตัดกลับมาทางด้านของจารอน หรือว่าชายผู้ที่เป็นคนลงมือก่อเหตุ หลังจากที่ถูกจับกุม เขาไม่ยอมให้ความร่วมมือใดๆแก่เจ้าหน้าที่ จารอนเอาแต่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จา แถมยังไม่แสดงอาการเสียใจ หรือสีหน้าของคนที่สำนึกผิดออกมาให้เห็นเลยแม้แต่น้อย เจ้าหน้าที่พบว่าความสัมพันธ์ระหว่างจารอนกับบริตนี่นั้น ในอดีตทั้งสองเคยคบหากัน และจารอนก็เป็นพ่อของพวกเด็กๆถึงห้าคนที่เป็นลูกของบริตนี่ ซึ่งในจำนวนเด็กที่เสียชีวิตไปนั้น มีลูกของจารอนกับบริตนี่ด้วยกันถึงสามคน ในตอนที่เจ้าหน้าที่กลุ่มแรกได้บุกเข้าไปภายในตัวบ้าน หลังจากที่ได้เห็นสถานที่เกิดเหตุ ต่างคนต่างก็ตกอยู่ในอาการหวาดผวา เพราะภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันเป็นอะไรที่สะเทือนจิตใจของพวกเขาเป็นอย่างมาก
Jaron, do you have any comment on why you shot your whole family? Do you have any comment for us?
What do you have to say?
ในระหว่างที่กำลังรอให้บริตนี่ฟื้นจากอาการโคม่า เจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกเดียวกันกับเธอ เพื่อต้องการที่จะสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น แต่ทว่านักสืบก็ไม่ได้อะไรกลับมามากนัก เนื่องจากว่าตัวบ้านแต่ละหลังนั้น ค่อนข้างที่จะมีระยะห่างกันออกไปพอสมควร จึงทำให้เพื่อนบ้านไม่ได้ยินเสียงปืนในคืนที่เกิดเหตุ อีกอย่างคือบริตนี่และลูกๆของเธอ ก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เพียงแค่ไม่นาน แต่เธอก็ยังไม่ค่อยจะสนิทสนมคุ้นเคยกับผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบเท่าไหร่นัก แต่ละวันเพื่อนบ้านมักจะเห็นพวกเด็กๆออกมาวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานนอกตัวบ้าน บางครั้งก็มีการโบกมือทักทายกันบ้างตามประสาพวกเด็กๆ ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ได้สอบถามถึงคนร้าย เพื่อนบ้านก็ได้บอกว่า ปกติแล้วบริตนี่นั้นอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับลูกๆตามลำพัง พวกเขาไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาจารอนสักเท่าไหร่นัก แม้ว่าเขาจะเป็นพ่อของพวกเด็กๆก็ตาม ลูกๆของบริตนี่นั้น ทุกคนล้วนแต่เป็นเด็กที่น่ารักมาก บริตนี่มีลูกชายเพียงแค่คนเดียว คือคนโตที่มีชื่อจริงว่าเคเดน ส่วนอีกเจ็ดคนที่เหลือนั้นล้วนแล้วแต่เป็นลูกสาวด้วยกันทั้งสิ้น กลับมาทางด้านของจารอน เวลานี้เขาได้ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา แต่เมื่อถูกเจ้าหน้าที่ถามถึงเหตุผล ว่าอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้เขาถึงต้องลงมือก่อเหตุ จารอนก็ไม่ยอมตอบคำถาม ท่าทีของเขานั้นยังคงดูเฉยชาและไม่มีความรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตนได้กระทำลงไปเลยแม้แต่น้อย เจ้าหน้าที่จึงทำได้เพียงแค่รอให้บริตนี่ฟื้นจากอาการโคม่า เพื่อที่จะสอบถามถึงเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ในระหว่างนี้ก็ได้มีการรื้อค้นประวัติของจารอน และพบว่าในอดีต ตัวของจารอนนั้นมีประวัติการก่ออาชญากรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคดีลักทรัพย์ ครอบครองสารเสพติด ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้อาวุธ และยังรวมไปถึงขัดขืนการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และที่สำคัญก็คือณช่วงเวลานี้ ตัวของจารอนกำลังอยู่ในระหว่างการทำทัณฑ์บน เนื่องจากว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา จารอนได้ทำร้ายร่างกายหญิงสาวคนหนึ่ง โดยการปาแผ่นคอนกรีตใส่เธอจนทำให้ได้รับบาดเจ็บ ทั้งๆที่ไม่ได้มีความแค้นใดๆต่อกันมาก่อน ซึ่งหลังจากที่หญิงสาวคนนี้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จารอนจึงได้ถูกจับกุม และเขายอมรับสารภาพในเวลาต่อมา ทำให้ศาลตัดสินจำคุกจารอนเป็นระยะเวลาถึงสิบปี แต่เนื่องจากผลการประเมินทางด้านสุขภาพจิตของจารอน ที่แพทย์ได้ให้ความเห็นว่า เขานั้นมีอาการวิกลจริต ศาลจึงได้ออกคำสั่งให้รอลงอาญาในโทษจำคุกของเขาเอาไว้ แต่จารอนจะต้องไปรายงานตัวกับหน่วยงานควบคุมความประพฤติเป็นระยะเวลาทั้งสิ้นสามปี ซึ่งในระหว่างนี้ หากว่าจารอนกระทำความผิดใดก็ตาม เขาจะต้องถูกจับเข้าคุกในทันที หลังจากที่เรื่องราวการสังหารหมู่ในครั้งนี้ได้ถูกแพร่กระจายออกไป ผู้คนจึงต่างพากันออกมาประณามการกระทำของจารอน รวมไปถึงการทำงานของหน่วยรัฐ ที่ปล่อยให้บุคคลอันตรายเช่นนี้ออกมาใช้ชีวิตปะปนอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในสังคม ส่วนในอีกมุมหนึ่งนั้น มีผู้คนมากมายที่ออกมาร่วมไว้อาลัยให้แก่พวกเด็กๆที่จากไปในเหตุการณ์นี้ โดยการนำเอาดอกไม้ลูกโป่งหรือว่าของเล่นตุ๊กตาต่างๆมาวางกองเอาไว้ตรงหน้าประตูบ้าน รวมไปถึงมีการเปิดระดมเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวในการนำไปใช้จัดพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งจำนวนเงินทั้งหมดที่ได้มานั้น ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ในเวลาต่อมาอาการของบริตนีย์ก็เริ่มดีขึ้น จนในที่สุดเธอก็สามารถให้การแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ซึ่งสิ่งที่บริตนีย์บอกกับเจ้าหน้าที่ก็คือ เธอจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นได้น้อยมาก ในความรู้สึกของเธอที่มีอยู่ณเวลานี้ บริตนีย์รู้เพียงแค่ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะดูเลือนลางเป็นอย่างมาก ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเธอถูกยิงเข้าไปที่ศีรษะ จนทำให้สมองได้รับการกระทบกระเทือน เท่าที่เธอจำได้นั้น คือสาเหตุที่จารอนโผล่ไปที่บ้านของเธอ ก็เป็นเพราะว่าเขากำลังจะเดินทางไปยังรัฐเท็กซัส จึงต้องการที่จะแวะมาพบเธอกับพวกลูกๆ เนื่องจากว่ามันเป็นทางผ่าน และเมื่อจารอนได้มาถึง บริตนีย์ก็พบว่าเขามาพร้อมกับน้องชายที่มีชื่อว่าจาวาเลียน และกิจกรรมหลังจากนั้น ทุกอย่างก็ยังคงดูเป็นปกติ ไม่มีสัญญาณใดเลยที่บ่งบอกว่า จารอนจะทำร้ายเธอกับพวกลูกๆ แต่ทว่าไม่นานหลังจากที่จารอนมาถึง จู่ๆพฤติกรรมของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เวลานี้จารอนเอาแต่พูดจาหยาบคาย แถมยังเอาแต่ตวาดใส่เธอกับพวกลูกๆ เมื่อเห็นเช่นนั้น บริตนีย์จึงขอให้จารอนออกไปจากบ้าน แต่ทว่าเขาก็ไม่ยอมทำตาม และเมื่อทุกอย่างเริ่มที่จะบานปลาย ในที่สุดจารอนก็ได้ชักปืนออกมา ก่อนจะลั่นไกส่งลูกกระสุนไปยังศีรษะของบริตนีย์ ณ ตอนนั้น จาวาเลียนน้องชายที่มาด้วยกันกับจารอน พยายามที่จะพุ่งตัวเข้ามาห้าม แต่ก็ดันถูกยิงไปอีกคน เวลานี้ดูเหมือนว่าสติของจารอนนั้นได้ขาดหายไปอย่างสิ้นเชิง และหลังจากที่ได้ลั่นไกใส่บริตนี่และน้องชาย จู่ๆ จารอนก็พุ่งเป้าไปยังพวกเด็กๆ ที่ไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไรด้วยเลยสักนิด ซึ่งหลังจากที่ลั่นไกจนลูกกระสุนหมดแม็ก จู่ๆก็ดูเหมือนว่าจารอนเพิ่งจะคิดได้ เขาจึงได้ยกหูโทรศัพท์กดโทรแจ้งไปยังหมายเลข เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ส่งรถพยาบาลมารับบริตนี่กับพวกลูกๆของเธอ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ออกมาจากปากของบริตนี่ ซึ่งดูเหมือนว่าตัวของจารอนนั้นจะมีอาการทางจิตอะไรบางอย่าง ที่ทำให้อารมณ์ของเขาค่อนข้างที่จะแปรปรวนได้อย่างง่ายดาย เพราะถ้าดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จารอนเป็นคนที่กดโทรไปแจ้งความแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยตนเอง ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าตนนั่นแหละที่เป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้ และจากรูปคดีทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น สิ่งต่างๆดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นัก จากเรื่องเล่าที่ออกมาจากปากของบริตนี่ ดูเหมือนว่าตัวเธอนั้นยังไม่ได้เล่าความจริงทุกอย่างออกมาจนหมด แต่ในทางกลับกันก็เป็นไปได้ว่าอาการทางจิตที่มีอยู่ในตัวของจารอน อาจเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาก่อเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นก็เป็นได้ เรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะน่ากลัวไปกว่าคนขาดสติที่ในมือกำลังถือปืนอยู่อีกแล้ว จนกระทั่ง ถัดมาในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ร่างของพวกเด็กๆได้ถูกนำมาทำพิธีทางศาสนา ท่ามกลางเหล่าบรรดาญาติพี่น้อง และผู้คนที่กำลังอาศัยอยู่ในเมือง muskogee ซึ่งพิธีกรรมก็ดำเนินไปด้วยความเศร้าโศก ในเวลาต่อมา จารอนได้ถูกนำตัวไปขึ้นศาลเพื่อรับฟังข้อกล่าวหา ซึ่งอัยการทางฝ่ายโจทก์ได้ยื่นฟ้องขอให้มีการตัดสินโทษประหารชีวิตให้แก่จารอน ทว่าทางด้านผู้พิพากษากลับออกคำสั่ง ให้มีการตรวจสอบประเมินสภาพจิตใจของเขา โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะมีการตัดสินโทษ ซึ่งขั้นตอนต่างๆนั้นดำเนินไปอย่างเชื่องช้าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมของปี สองพันยี่สิบสาม จารอนก็ได้ถูกนำตัวไปขึ้นศาลอีกครั้ง โดยที่ในครั้งนี้ ทนายของเขาได้ยกเอาอาการวิกลจริตขึ้นมาอ้างบนชั้นศาล เพื่อที่จะใช้ในการบรรเทาโทษ แต่จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำตัดสินปรากฏออกมา ทว่าทางด้านของจารอนเอง ทุกวันนี้เขาก็ยังคงนิ่งเงียบมาโดยตลอด จารอนไม่เคยเปิดปากพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นเลยสักครั้ง ซึ่งถ้าหากว่าให้ผมลองเดาเองแล้วก็ เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่ในค่ำคืนนั้น จารอนอาจจะมีอาการหลอนยาหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง จนทำให้เขาคิดว่าบริตนี่กับน้องชายนั้นแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้รู้อะไรแน่ชัด หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าในค่ำคืนนั้น จารอนได้ไปรับรู้อะไรบางอย่าง ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจจนนำไปสู่การลงมือก่อเหตุก็เป็นได้ และไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรก็ตาม คนที่รู้เรื่องนี้มีเพียงแค่บริตนี่กับจารอนเท่านั้น ในเมื่อคนหนึ่งไม่ยอมพูด ส่วนอีกคนกลับพูดให้มันดูน่าสงสัย ก็เลยไม่รู้ว่าจะหาความจริงจากไหนได้บ้าง ทว่าผู้โชคร้ายกลับเป็นพวกเด็กๆที่ไม่ได้รู้อิโนอิเน่เลยสักนิด ซึ่งผมคงต้องขอกล่าวแสดงความเสียใจในการจากไปของพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับ และในวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
Evan, just a tragic mass murder in this Muskogee neighborhood. Neighbors are just shaken to the core after what happened here overnight. Seven people in one family shot here in this home that you see here behind me. Police found one man and four children dead in the home. A woman and another child were life flighted to a Tulsa hospital where the fifth child died. The woman still fighting for her life tonight. Sky five flying over the scene hours after police got the call around one thirty this morning. Neighbors in shock.
But it's been a fairly quiet neighborhood and, and um, just a sad deal.
When officers went inside the scene, they discovered four small children had been shot and one adult male. There was another female that was taken to the hospital with another small child. Um, they were both life flighted to a Tulsa hospital where that small child also was pronounced deceased. We don't believe that it's random, but we just don't have details yet of, of the, the why or what happened.
Now, we're still waiting to hear more from police on what happened. That's the latest here from Muskogee. Patrina Adger, K O C O five News.
Legion Forever!